Doomsday Girlfriend ฉันมีแฟนสาวในวันสิ้นโลกตอนที่ 22 ถึง 25 แปลโดยเพจ แปลไปอ่านไป ก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะอ่านเองก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผู้แปล ไม่ก็เข้าไปอ่านในเพจผู้แปลได้นะครับ ก็ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปตลอดนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ พวกเราก็ไปเริ่มรับชมรับฟังคลิปกันเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับจุกรู น้อยเนี่ยบัดซบเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะ ทุกอย่างกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน ชิ พวกเราถูกหลอก พวกมันต่อต้านการซุ่มโจมตีของพวกเราได้ ตอนนี้พวกเราโจมตีไม่มีใครอยู่บนรถแล้ว แล้วก็ ใช้วิธีหาต้นตอของกระสุนที่เรายิงไปทำให้พวกมันรู้ตำแหน่งของพวกเรา เพราะแบบนั้นมันจึงโจมตีพวกเราได้อย่างแม่นยำสินะ ไอ้หัวแดง
ว่าไงครับรุ่นพี่
แกเอาคนไปสองคน แล้วจัดการคนที่ยิงมาซะ
ได้เลยครับรุ่นพี่เฮ้ย พวกแกรีบตามมา
เฮ้ เจงเหมย
อะ
มีคนมา
รู้เร็วนะ การชาร์จของเซลล์ยังไม่สิ้นสุดเลย เอ้ยสมอง ฉันไม่เก่งด้านการคำนวณซะด้วยสิ คำนวณ อ๋อพี่สาวเคยบอกเราไว้ว่า เมื่อไฟติดขึ้นมาแล้วอะไรก็ไม่สามารถดับได้ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ถ้าดับไม่ได้ก็ใส่ให้สุด
ตามฉันมา เราต้องรีบจัดการอุปกรณ์ของเธอซะ เร็วๆเร็วเข้าเดี๋ยวนี้
เหิม
เจ้าหน้ากากเหล็กร่วงไปแล้ว
ว่าไงนะ
มันคือปืนซุ่มยิงค้นหามันเร็ว
น้อย มันใช้อะไรซุ่มโจมตีเรากันแน่
นั่นมัน ปืนใหญ่ลอยฟ้านี่นะ เป็นไปได้ยังไง มันได้อาวุธนี่มาจากไหนกัน
ฟึฟึฟึพอดีว่ารวยอะค่ะ ก็เลยซื้อมาได้ เฮ้เฮ้
อ้า
ของใหม่นี่มันดีจริงๆ
ฐานหลินเจียง อ้าว ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
เหิม
หน่วยสืบราชการลับของนาย มีหน้าที่ติดตามพี่หูไม่ใช่หรือไง แล้วที่นายไม่ตามไป แบบนี้มันจะไม่เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ
พี่หูน่ะเหรอ <laughs> นายรู้ไหมจริงๆแล้วต้นกำเนิดของพี่หูคืออะไร
ก็เคยได้ยินมาบ้างว่า มาจากแถบชานเมืองทางใต้ ที่เชี่ยวชาญเรื่องธุรกิจการค้ามนุษย์น่ะ
ใช่แล้ว พวกมันมีส่วนร่วมในการค้ามนุษย์ เท่าที่ฉันไปสืบข้อมูลย้อนกลับไปดูฉันก็ได้เข้าใจว่าพวกมันไม่ได้เก่งอะไรเลย ดังนั้น รอให้พวกมันตายกันก่อนแล้วฉันค่อยไปเก็บของที่เหลืออยู่ดีกว่า ทำไมพวกมันถึงจะตายน่ะเหรอ ก็เพราะว่า นั่นก็เพราะว่า
ในที่สุดก็หาเจอแล้ว
ผู้หญิงพวกนั้นที่พวกมันเห็นว่าเป็นแค่ดอกไม้ประดับ แต่จริงๆแล้วพวกเธอน่ะก็คือ
อะไรกันอะ บ้ากันนะ พวกชอบชุ่มโจมตีเนี่ย <laughs> ออกมาเล่นกับฉันสิ
เธอนั้นก็คือ ดอกไม้กินเลือดยังไงล่ะ
โอ้โหฉายา
แตกหนึ่งแตกสองแตกสามแตกสี่แตกอีกตัวหนึ่ง แตกหก แตกเจ็ดแตกแปดเป็นไงล่ะกูโหดเทพ
เจ้าพวกโง่เอ้ยฆ่าเธอทิ้งซะ เอ๊ะ ต่อไปก็ จำ
หยุดอยู่กลางอากาศงั้นเหรอ
จำอีนังบ้า กูว่าไม่รอดแน่นอนคราวนี้
แกด่าใครนะ
ปะปีศาจอันนี้
นี่ฉันแค่วอร์มร่างกายเองเท่านั้นนะ ฉันเองก็ไม่ได้ออกแรงแบบนี้นานแล้วเหมือนกัน
แถมได้ลองของใหม่ที่เพิ่งซื้อมาอีกด้วย ใครอยากจะเป็นตัวทดลองให้ฉันอีก ก็เข้ามาสิ ถ้าไม่เข้ามาแล้วก็ ฉันจะไปหาถึงที่เลยนะ ว่ายังไงล่ะ โอเคก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับตอนนี้ช่วงท้ายๆผมก็พากไปขนลุกไปนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะคือแบบนางเอกมันแบบโหดจัดๆโหดแบบสัสๆเลยนะครับทุกคน ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็มันมีเท่านี้น่ะ ก็อย่าลืมไปติดตามเพจผู้แปลด้วยล่ะ ไปแล้วนะครับ บาย